สวัสดีค่ะ นางสาวกนิษฐกานต์ ศรีจันทร์ เลขที่ สิบสามม สี่ทับสี่ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่อยากแนะนำนะคะก็คือเชียงคานค่ะ เชียงคานนะคะ เชียงคานเป็นอำเภออำเภอหนึ่งที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเลยค่ะ บรรยากาศที่เชียงคานนะคะ ก็จะติดกับแม่น้ำโขงค่ะ ถ้าเดินทางโดยรถยนต์จากอุดรไปเชียงคานก็จะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร เป็นเวลา สาม ชั่วโมงกว่า อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของแก่งคุดคู้นะคะ อันนี้เป็นทางเดินติดริมโขงค่ะ ซึ่งสามารถเช่าจักรยานมาขี่ดูริมโขงได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องหมาที่จะมายืนแอคให้คนถ่ายรูปทุกวันเลยนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปก็ไปถ่ายรูปกับน้องได้นะคะ น้องน่ารักมาก กัดค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศของถนนคนเดินตอนพระอาทิตย์ใกล้กำลังจะตกนะคะ ของกินเยอะมากค่ะที่ถนนคนเดิน เช่นไอติมนี้นะคะ อร่อยมากค่ะ เขาบอกว่าเป็นของดีของเชียงคาน แต่ว่าอุดรก็มีขายเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเปียกร้านดังในถนนคนเดินนะคะ จำชื่อไม่ได้แต่ว่านัวมากค่ะ กินแล้วเดินไปเหมือนจะหลับไป ขออนุญาตแนะนำหมูกระทะที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมาก ขอแนะนำร้านนี้เลยค่ะ เมนูชื่อจุ่มนัว ร้านก็ชื่อจุ่มนัว แต่ไปทีไรนะคะ ไม่เคยได้กินเลยค่ะ ร้านปิดตลอด ได้กินอยู่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละค่ะ อร่อยแล้วเขาก็ไม่ทำให้กินอีกเลย ข้อดีของเชียงคานนะคะ ก็คือบรรยากาศที่ติดกับริมแม่น้ำโขงค่ะ ตามคลิปเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนค่ะ น่ากลัวมาก ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ